สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนนักเรียนโรงเรียนขุนยวมวิทยา
วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปดูห้องน้ำของโรงเรียนขุนยวมวิทยากัน
ไปกันเลย มีห้องน้ำสะอาดพร้อมให้บริการนักเรียนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ห้องน้ำของเราสะดวกสบายเดินแค่ไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้วค่ะ
ห้องน้ำของโรงเรียนขุนยวมวิทยามีความถูกต้องตามสุขาลักษณะ
ห้องน้ำของโรงเรียนขุนยวมวิทยามีความสวยงาม
สวยงาม
โรงเรียนขุนยวมวิทยา
สุขาดี
มีความสุข ขอบคุณค่ะ